นินขอกินหน่อยนะครับ นินโตขึ้นเยอะแล้วนะครับ นินเป็นลูกหลงนะครับ เจ้าหกมากินด้วยเนี่ย อันนี้เจ้าหก อันนี้เจ้าเจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อันนี้เจ้าเจ็ด อันนี้เจ้าหก มากินด้วยกันเลย แบ่งกันกินนะคะ แบ่งกันกินเด้อ โตขึ้นเยอะแล้ว หนูโตขึ้นเยอะแล้วนะครับ หางกะสั้นสั้น หางกะสั้นสั้น <laughs> หางกะสั้นสั้น